อันนี้จะเป็นสายเอ็นนะครับ ซื้อแยกมาต่างหากนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นใบที่ผมจะนำมาเปลี่ยนนะครับ อันนี้ จะเป็นใบสำหรับ เอ็นตัดหญ้านะครับ เป็นใบเหล็กนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยนะครับผม นี้จะเป็นตัวเก่านะครับ อันนี้มันเยินหมดแล้วนะครับ อันนี้คือผมดัดแปลงเอานะครับเนี่ยดัดแปลงนะครับ ใช้เป็นวิธีการเจาะแล้วก็ ผูกไอตัวเอ็นใส่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนเอาตัวใหม่ใส่นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะขันตรงไหนบ้างนะครับ มีวิธีเปลี่ยนยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะถอดนะครับ ทุกครั้งนะครับ ทุกคนเห็นเห็นรูตรงนี้ไหมครับนี่นะครับ ไอตัวนี้มันจะหมุนได้นะครับ ให้เราเอา หกเหลี่ยมนะครับ หรือ ไขควงของเรานะครับ ต้องใช้หกเหลี่ยมตัวเล็กนะครับ นี่นะครับ เราจะใช้หกเหลี่ยมตัวเล็กนะครับ เสียบเสียบเข้าไปในนี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อที่จะล็อก ล็อกเวลาที่เราขันไอ้ตัวนี้มันจะจะไม่ดิ้นนะครับ ถ้าเราไม่ล็อกไว้มันจะดิ้นนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปหมุนด้านล่างนี้เลยนะครับ มันจะมีน็อตให้หมุนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันเป็นหกเหลี่ยมหรือว่าเป็นประแจนะครับ สำหรับ สำหรับหัวรุ่นนี้นะครับ มันไม่มีน็อตขันด้านล่างนะครับ มันจะเป็นการใช้แบบมือหมุนเข้าไปเลยนะครับ เวลาที่เราถอดนะครับ ก็ให้เราหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เดี๋ยวนะครับ เราล็อกตรงนี้ไว้นะครับ อันนี้ผมใช้มือหนึ่งถ่ายนะครับ อันนี้เราล็อกตรงนี้ไว้ไม่ให้เขาดิ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะฮะ นี่นะครับ เราล็อกไม่ให้เขาดิ้นนะครับ หลังจากนั้นให้เราหมุนตามตามเข็มนาฬิกาไปจนเขาหลุดออกนะครับนี่นะครับนะครับ นี่นะครับ ให้เราหมุนออกไปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูมุมนี้นะครับ เพราะว่ามุมเมื่อกี้มันไม่ชัดนะครับ นี่นะครับ ทุกคน เราล็อกล็อกตรงนี้ไว้แล้วก็หมุนออกนะครับ ถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกามานี่คือมันจะหลุดออกนะครับ ถ้าหมุนเข้า ถ้าหมุนไปทางนี้มันจะแน่นนะครับ ถ้าหมุนมาทางนี้มันจะคลายออกนะครับนี่นะ นี่นะครับ ก่อนที่เราจะหมุนตัวนี้ออกทุกครั้งให้เราสอดเหล็กเข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะล็อกไว้ก่อนนะครับ ให้แกนเขาหมุนตามนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคน อันนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ หัวนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับ หัวนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับ แล้วก็เก็บออกไป ครับ ส่วนหัวที่เราจะนำมาใช้ก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะหัวเหล็ก มันจะแถมเอ็นมาสี่ตัวนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาใส่ให้ใส่ด้านเรียบนะครับขึ้นบนนะครับนี่นะ นี่นะครับเขาจะมีไอ้วงกลมตรงนี้นะครับ นะ นี่นะครับทุกคนเขาจะมีวงกลมตรงนี้นะครับ มันจะลงล็อกกับไอ้ตัวนี้พอดีนะครับจะกับรูนี้พอดีเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนตรงนี้มันจะมีเฟืองอยู่นะครับมันจะมีเฟืองอยู่นะครับ ส่วน ส่วนใบที่เราจะเปลี่ยนนะครับมันจะมีด้านเรียบกับด้านนี้นะครับ ให้เราเอา ด้านเรียบเข้าไปนะครับ แล้ววงกลมมันก็มันก็จะอยู่เสมอกันแบบนี้นะครับเห็นไหม มันจะลงร่องของมันแบบนี้นะครับ นี่นะมันจะลงร่องเลยหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ไอ้ตัวแหวนนี้นะครับ นี่นะ แหวนนี้ลงไปนะครับผมใส่แหวนนี้ลงไปเสร็จนะครับ หลังจากนั้นนะครับก่อนที่เราจะใส่ แหวนประกบแหวนปิดนะครับก่อนที่เราจะใส่ตัวแหวนล็อกไว้นี่นะครับให้เราใส่เอ็นให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมใส่เอ็นให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ฝาประกบนี้นะครับตรงนี้ปิดไว้นะครับ ให้เราใส่เอ็นให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะเวลาที่เราขันน็อตแล้วมันจะเอาออกยากนะครับผม ส่วนวิธีใส่เอ็นนะครับมันก็มีหลายวิธีนะครับส่วนวันนี้ผมจะเลือกใช้วิธีนี้นะครับ นี่นะครับทุกคน ให้เราสอดเข้าไปแบบนี้นะครับมันจะมีรูอยู่นะครับ นี่นะครับสอดเข้าไปเลยนะครับผม อันนี้ผมใช้มือเดียวนะครับขออนุญาตนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับสอดมาแล้วให้เรา งอเข้าไปแบบนี้นะครับนี่นะ งอเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับทุกคนงอเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงล็อกนะครับ ดึงตรงนี้ล็อกไว้นะครับเขาก็จะอยู่ของเขานะครับผมแบบนี้ไม่มีหลุดนะครับไม่มีหลุดให้ทำแบบนี้ไป สองเส้นหรือสี่เส้นก็ได้นะครับนะครับเดี๋ยวผมจะทำเดี๋ยวผมจะทำต่อเลยนะครับเพราะวันนี้ผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับผมเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับผม นี่นะครับส่วน เอ็น ผมจะใช้วิธีนี้นะครับผมจะสอดเข้ามาตรงรูนี้นะครับแล้วก็ม้วนเก็บเข้าไปตรงนี้นะครับ มันก็จะทะลุมาตรงนี้นะครับเวลาที่ตัดยังไงก็ไม่หลุดนะครับแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ทุกตัวนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราใส่ฝาประกบเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ น็อตนะครับ ขันเข้าไปนะครับทวน ทวนเข็มนาฬิกาจนแน่นนะครับเดี๋ยวผมจะขันน็อตให้แน่นก่อนนะครับ นี่นะครับทุกคนหลังจากที่เราขันจนแน่นแล้วนะครับขันน็อตตรงนี้จนแน่นแล้วนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่นะครับเราก็สามารถนำไปตัดได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ถอดตัวล็อกออกมันก็จะหมุนได้แบบนี้เลยนะครับ